Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ 84 คาร์รีวิว วันนี้นะคะหยกก็อยู่ที่ 84 CARCENTER นะคะ สาขาเดอะชีต้าออโต้นะคะ วันนี้นะคะหยกก็จะมารีวิวรถเก๋งสปอร์ตสปอร์ตนะคะ คุณลูกค้าที่สปอร์ตที่สุดแล้วก็ขายดีมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่ก็คือห้ามพลาดเลย บอกเลยว่าคันนี้สวยงามไมล์น้อยนะคะ แล้วก็ราคาเบาๆนะคะ เป็นคันนี้เลยแทแดนเป็น HONDA Civic นะคะ 1.8 EL นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี 2018 นะคะ คุณลูกค้า โอเค เรามาดูในส่วนของตัวเรือนกันก่อนนะคะ สีตัวเรือนคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ คุณลูกค้า สีน้ำเงินแบบ เข้มๆ แบบสวยๆ แบบสปอร์ตสปอร์ตเลยนะคะคุณลูกค้า แล้วก็สภาพบอกเลยว่าคันนี้แทบไม่มีรอยขีดข่วนใหญ่ ๆ เลยนะคะ โอเค มาดูในส่วนของไฟหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ ไฟหน้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปทรงโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยลูกค้า เป็นโปรเจคเตอร์ ทรงกลมแบบนี้เลยนะคะ เป็น LED ด้วย แล้วก็ระบบทุกอย่างยังติดอยู่แน่นอน แล้วก็สว่างไสวแน่นอนนะคะคุณลูกค้า แล้วก็คันนี้มีไฟตัดหมอกให้แล้วนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องไปทำเพิ่ม แล้วก็ระบบทุกอย่างยังเป็นปกติอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็จะมาเป็นโครเมียมแบบนี้เลยลูกค้าดูสปอร์ตดูเท่มากๆ แล้วก็สภาพโดยรวมก็คือไม่มีรอยขีดข่วนใหญ่ ๆ อีกเช่นเดียวกันลูกค้าคันนี้สวยงามมากนะคะ โดยรวมก็คือ ไม่มีแบบรอยบุบรอยขีดข่วนใหญ่ ๆ เป็นรถพร้อมใช้งานเลยนะคะ โอเค มาดูในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่านะคะ นี่คันนี้ก็คือจะมีไฟตรงนี้ให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงนี้ให้ด้วย 1 อันนะคะ แล้วเดี๋ยวมีอีก 1 อันนะคะ โอเค มาดูในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่านะคะล้อคันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจาก Honda เลยนะคะ สวยงามมากลูกค้า เป็นแบบว่าสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ สีเงินตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็แม็กอาจจะมีรอยขูดบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะแล้วยางคันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ขอบ 16 นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ปียางก็คือปี 18 นะคะโอเค แล้วก็ในส่วนของภาษีนะคะคันนี้ก็จะหมดวันที่ 24 ตุลาปี 65 นะคะ ภาษียังไม่ขาดนะคะ คุณลูกค้า แต่ถ้าลูกค้ามาซื้อหลังจากภาษีหมดเนี่ย ทางเราก็คือจะต่อภาษีให้ฟรีๆเลยนะคะ โอเค มาในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ นี่เริ่มจากประตู ไม่ใช่ประตู กระจกมองข้างกันเลยดีกว่านะคะ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า สภาพกระจกก็คือสวยงามนะคะไร้ร่องรอยการขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ มาพร้อมกันสาดแบบนี้เลยลูกค้า สภาพก็คือไม่มีรอยแตกหักใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของฟิล์มดำคันนี้ติดให้เรียบร้อยแล้วอีกเช่นเดียวกันนะคะ เป็นรถพร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ คุณลูกค้านี่ตกแต่งด้วยสเกิร์ตข้างๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสวยงามมากคันนี้คือตกแต่งพร้อมใช้งานเลยอะโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเม็ดอาร์คด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะสวยจริงไหมนะคะสำหรับ Civic คันนี้นะคะ ยังแน่นนะคะ แล้วก็นี่คุณลูกค้าเม็ดอาร์คสวยตะเข็บสวยงามนะคะ ไม่มีเบี้ยวเลยนะคะ แล้วก็ สวยงามจริงๆนะคะคันนี้แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในคุณลูกค้าสีแต้มจากโรงงานยังอยู่อ่ะคุณลูกค้าคิดเอานะคะ ว่ารถคันนี้สวยงามขนาดไหนนะคะ แล้วก็ทางเราก็คือมีรับประกันให้อยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้ก็คือสวยงามอีกเช่นเดียวกัน อาจจะมีรอยขาดเล็กๆน้อยๆมาบ้างนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของเลขตัวถังก็คือชัดเจนสวยงามแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีเงินแบบนี้ สวยงามมากระบบทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะ คุณลูกค้านี่เห็นปะที่มันเป็นออโต้ทุกอย่างก็คือเป็นปกติเลยนะคะ ระบบคันนี้ไม่มีรวนแม้แต่นิดเดียวเลยลูกค้า ใครซื้อก็คือวางใจได้เลย คันนี้ก็คือสวยงามจริงนะคะ โอเค มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะโหด้านหลังก็คือสวยงามมาก เม็ดอาร์ก็คือเรียงกันถี่แบบนี้เลยลูกค้า แล้วก็ตะเข็บก็คือสวยงามอีกเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีเบี้ยวเลย แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ นี่รอยน็อตก็คือสีแต้มก็ยังอยู่อีกเช่นเดียวกันนะคะ ถึงจะมีสีแต้มให้แต่เราก็รับประกันอยู่นะคะคุณลูกค้าว่ารถคันนี้จะไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ สีก็จะเป็นสีเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยลูกค้า สภาพไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็นี่ระบบทุกอย่างยังเป็นปกติดีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอเค ถึงด้านหลังแล้วนะคะ คุณลูกค้านี่เริ่มจากด้านบนก่อนเลย เห็นไหมว่าอะไรมันดูแบบเท่ๆขึ้นก็คือลูกค้าเก่าก็คือติดมาให้เพิ่มนะคะ แล้วก็พร้อมกับสปอยเลอร์แบบนี้เลยลูกค้าดูเท่ขึ้นแล้วก็ดูสปอร์ตขึ้นเยอะเลยนะคะ ลูกค้าที่ซื้อไปก็คือไม่ต้องตกแต่งเพิ่มไม่ต้องซ่อมอะไรเพิ่มแล้วเป็นรถพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ เป็นรูปตัว C กลับหลังแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สภาพระบบทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะ คุณลูกค้าแล้วก็คันนี้มีกล้องหลังให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมีด้วยกันถึง 2 จุดเลยลูกค้า แล้วก็ไฟทับทิมอะไรทุกอย่างก็คือมีครบเป็นปกตินะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายกันดีกว่านะคะ ว่าด้านหลังจะกว้างขวางขนาดไหน บอกเลยว่า Civic นี่เป็นรถเก๋งขนาดใหญ่เลยนะลูกค้านี่ด้านหลังก็คือกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตรอยอะไรด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าก็คืออาจจะมีรอยขันมาบ้างนะคะ เพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะคุณลูกค้า แต่คือ ย้ำกันอีกทีเลยนะคะ ว่ารถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะลูกค้าใครซื้อไปหายห่วงเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนี่สภาพก็คือสวยงามมากๆ แทบไม่มีรอยขีดข่วนแล้วก็ไม่มีรอยเปื้อนใด ๆ เลยนะ นี่สวยงามมากโอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูอุปกรณ์ของเขากันดีกว่านะคะคันนี้นะคะก็คือจะมีแม่แรงให้นะคะแล้วก็ยางอะไหล่ให้เลยนะคะ1อันอุปกรณ์ครบชุดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะมีออปชันอะไรให้เล่นบ้างไปกันเลยค่ะ โอเค เข้ามาด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าด้านหลังก็คือกว้างขวางแล้วก็สตาร์ทรถเรียบร้อย คันนี้ก็จะเป็นแบบ push start แล้วนะคะ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ ระบบทุกอย่างก็คือเป็นปกตินะคะ แล้วก็ในส่วนของสีนะคะ สีภายในก็คือเป็นสีดำนะคะคุณลูกค้าตัดด้วยสีเทาเป็นเบจด้านบนนะคะ สภาพโดยรวมสวยงามมากลูกค้าเพดานสะอาดสะอ้านแต่จะมีนิดนึงนะคะ แบบว่าเป็นรอยเปื้อนๆเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้คุณลูกค้าโทรเข้าโทรออกได้เป็นปกติเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือนะคะ มีระบบ cruise control ด้วยนะคะ แล้วก็สภาพรถสภาพพวงมาลัยนะคะ คุณลูกค้าเป็นปกติทุกดีทุกอย่างนะคะ ไม่มีร่องรอยการขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็การบังคับพวงมาลัยก็คือไม่มีติดขัดเลยนะคะ นี่สวยงามมาก แล้วก็เดี๋ยวเราลองมา test เพิ่มเสียงจากพวงมาลัยของเขากันดีกว่านะคะ นี่ คุณลูกค้าเพิ่มเสียงลดเสียงได้เป็นปกติเลยเรา test ให้ดูแบบเห็นๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะคันนี้ก็เรือนไมล์ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลแล้วคุณลูกค้าดิจิตอลทั้งแบบทั้งเรือนไมล์เลยนะ สวยงามมากแล้วก็ระบบก็คือไม่มีรวนอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านขวามือหยกตรงนี้นะคะ นี่ที่เป็นออโต้นะคะ ทุกอย่างยังเป็นปกติเลยนะคะ คือสวยงามมากคันนี้ใครได้ไปก็คือคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ ตัดด้วยแบบว่าขอบเงินเงินเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณลูกค้า สภาพคอนโซลก็คือไม่มีตำหนิเลยลูกค้าสวยงามมาก แล้วก็มาพร้อมกับแอร์2ช่องแบบแอร์เย็นฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเติมน้ำยาแอร์เพิ่มเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ media นะคะคันนี้ก็จะเป็นจอแบบระบบ touch screen แบบนี้เลยลูกค้า จอก็แบบขนาดกำลังพอดีเลยนะคะ แล้วก็ระบบทุกอย่างไม่มีรวนนะคะ สามารถฟังวิทยุได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้หมดเลยนะคะ นี่ระบบไม่มีรวนเลยลูกค้ากดปุ๊บก็คือมาปั๊บเลยนะคะนี่สวยงามมาก แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับแอร์ปรับอะไรต่างๆ ทุกอย่างยังหมุนได้หมดเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่เร่งแอร์เร่งพัดอะไรก็คือเป็นปกตินะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้ก็คือจะมีช่องไว้วางโทรศัพท์วางอะไรต่างๆ ก็คือได้หมดเลย อาจจะมีรอยเปื้อนตรงนี้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเลยนะคะ คุณลูกค้าที่เป็นตำหนิของเขานะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ ออโต้แล้วนะคะ คุณลูกค้าสะดวกสบายขับง่ายแน่นอนนะคะ แล้วก็นี่มีปุ่ม Econ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีเบรกโฮแล้วก็คือเบรกมือก็คือเป็นปุ่มแบบนี้แล้วทันสมัยมากๆคันนี้ออปชั่นก็คือล้นๆเลยนะคะ แล้วก็ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ถึง2แก้วเลยลูกค้า แล้วก็ที่พักแขนก็ยังเปิดมาอีกได้นะคะ นี่ก็คือด้านในก็คือเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะเบาะคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ คุณลูกค้าตะเข็บแบบว่าเป็นด้ายสีเทาๆหน่อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแบบขนาดมันกำลังพอเหมาะพอดีเลยลูกค้า แล้วก็ทรงสปอร์ตมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของสภาพนะคะ ไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยลูกค้า แล้วก็การบังคับการปรับเบาะของเขานะคะ เป็นการปรับเบาะไฟฟ้านะคะคุณลูกค้าแต่เฉพาะคนขับเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราลองมา test ระบบของเขากันเลยดีกว่านะคะ นี่คือกดปุ๊บก็คือมาปั๊บเลยอะลูกค้าระบบก็คือไม่มีรวนแต่อย่างใดเลยนะคะ สวยงามมาก โอเค แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะคะ ตรงนี้นะคะ เปิดออกมานะคะ ก็คือมีกระจกให้1อันใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คือ คันนี้บอกเลยว่าแอร์แบ็กแบบเยอะจริงๆนะคะ ความปลอดภัยก็คือมายืนหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ไฟติดทุกดวงนะคะ นี่อันนี้ก็คือยังบีบแบบว่ามีพลาสติกหุ้มอยู่เลยอะลูกค้าเก่าคือดูแลรถแบบดีมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปด้านหลังกันดีกว่าว่าจะกว้างขวางสมกับเป็นรถเก๋งขนาดใหญ่ไหมไปกันเลยค่ะ โอเค เข้ามาด้านในเรียบร้อยนะคะแล้วนะคะคุณลูกค้าด้านหลังก็คือกว้างขวางมากๆ นั่งแล้วไม่อึดอัดแน่นอนนะคะคุณลูกค้ารถเก๋งแบบ รถด้านในก็คือแบบกว้างขวางนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะคุณลูกค้าเบาะก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็คือนี่มีที่แพ็คแขนดึงออกมาแบบนี้เลย สภาพสวยงามนะคะ แล้วก็ยังสามารถวางแก้วน้ำได้ถึง2แก้วเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็คือดูสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ ใครนะคะคุณลูกค้าที่กำลังตามหารถเก๋งออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยเครื่องแรงๆนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยลูกค้า Civic เท่านั้นนะคะ แล้วก็ สวยงามมากแล้วก็รถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวไมล์น้อยๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ว่าสภาพจะสวยงามขนาดไหนไปกันเลยค่ะ โอเค เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ตัวเครื่องของเขานะคะ ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจาก Honda เลยลูกค้าสวยงามมากกรอบไม่มีแตกเลยนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงของเดิมของแท้แน่นอนนะคะมอกสติกเกอร์ยังติดอยู่ครบเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของรอยน็อตอะไรต่างๆนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ก็คือสวยงามนะคะ แต่ถึงแม้จะสวยงามแต่ทางเราก็มีรับประกันนะคะ ว่าจะไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ ถ้าใครตรวจเจอทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะนี่ก็คือรับประกันแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ 4 สูบนะคะ แล้วก็เครื่อง 1,800 ซีซีนะคะ แล้วก็ 141 แรงม้านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังราคาแล้วก็เลขไมล์ของเขากันเลยดีกว่าค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถกับรถเก๋งนะคะ สุดแสนสปอร์ตของเรานะคะนั่นก็คือ Honda Civic นะคะ 1.8 EL นะคะ รถคันนี้ก็จะคืออยู่ที่ปี 2018 นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เลขไมล์จะอยู่ที่ 35,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ราคานะคะจะอยู่ที่ 688,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ คุณลูกค้าถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ แล้วก็ไมล์ไม่ได้เยอะเลยลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมด้วยนะคะ อุปกรณ์มีให้ครบชุดเลยนะคะ แล้วก็ทาง 84 Car Center นะคะ ยังมีรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะคะ ภายใน 1 ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก 1 เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศตลอด 24 ชั่วโมงอีก 1 ปีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ของแถมมากมายหลายรายการมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าสอบถามการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0848488844 นะคะ หรือ Line นะคะ @84 Car Center นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ 84 Car Center นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ 84 Car Center Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หยกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ให้รถสภาพเหมือนใหม่ รับเพิ่มไปเลยฟรีๆค่ะ
Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com